ความทุกข์ไม่ได้เลือกคน ไม่ว่าคุณจะรวยหรือจน คุณจะดีพร้อมหรือคุณจะมีปัญหา ทุกคนมีช่วงเวลาที่หัวใจตกหล่น และคุณก็มีความทุกข์ได้เหมือนกันทุกคนนั่นแหละค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งลุกขึ้นมาได้ แต่อีกคนยังล้มแล้วล้มอีก ไม่ใช่เพราะว่าใครเก่งกว่าใคร แต่นั่นเป็นเพราะเขามีความแตกต่างกันที่วิธีคิดค่ะ ปัญญาไม่ได้แปลว่าความรู้เยอะ แต่มันคือความสามารถในการเปลี่ยนสถานการณ์เลวร้าย ให้กลายเป็นบทเรียนที่ดีต่างหากล่ะ เปลี่ยนความเจ็บให้กลายเป็นแรงผลักดัน เปลี่ยนสิ่งที่เคยร้องไห้ ให้กลายเป็นรอยยิ้มในอนาคต และวันนี้นะคะ ครูเก๋จะพาทุกคนมารู้จักกับ 13 กฎทองคำของคนที่สามารถเปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นปัญญาได้ กฎที่ไม่มีสอนในโรงเรียน แต่เรียนได้จากชีวิตจริง เรียนได้จากประสบการณ์ และนี่แหละค่ะที่จะพาคุณรอดจากสิ่งที่มืดมน ให้คุณเติบโตได้อย่างที่คุณไม่เคยนึกมาก่อน ข้อที่ 1 ยอมรับก่อนแก้ ไม่ใช่ปฏิเสธแล้วพัง คุณต้องกล้าเป็นคนที่จะยอมรับความทุกข์ อย่าปฏิเสธ อย่าหนีปัญหา คนส่วนใหญ่เวลาเจอความทุกข์ก็มักจะถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่คนที่มีปัญญาเขาจะถามว่าฉันจะเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง การยอมรับไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เมื่อคุณยอมรับความจริงได้ คุณถึงจะหาทางออก และคุณจะแก้ปัญหานั้นได้ง่ายขึ้นค่ะ ข้อที่ 2 หยุดโทษคนอื่น แล้วคุณเริ่มสร้างพลังในตัวเอง คุณอาจจะเจอคนไม่ดี เจอเหตุการณ์เลวร้าย หรือเคยทำอะไรผิดพลาด มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ในโลกนี้ไม่เคยมีใครที่ไม่ทำอะไรผิด แต่ปัญหาหลังจากที่ทำผิดแล้วต่างหาก คือสิ่งที่คุณจะต้องทำ คุณจะโทษตัวเองไหม หรือว่าคุณจะยอมรับและแก้ไข ตราบใดที่ยังเอาเวลาไปโทษคนอื่น คุณจะไม่มีวันได้พลังกลับคืนมา คุณต้องถามตัวเองว่า ต่อให้คนคนนั้นผิด แล้วฉันจะอยู่กับมันได้ยังไงโดยที่ตัวฉันเองไม่พังไปด้วย เมื่อคุณหันกลับมาที่ตัวคุณเอง นั่นแหละ คุณจะเริ่มควบคุมชีวิต ควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ ข้อที่ 3 สิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นดีเสมอ นี่เป็นการยอมรับอย่างแท้จริง คุณอาจจะคิดว่านี่เป็นการยอมจำนนหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนมุมมอง เพราะว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วมันย่อมเป็นบทเรียน มันมีอะไรบางอย่างที่เป็นประสบการณ์ที่ดีซ่อนอยู่ในนั้น ถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นแล้วแล้วคุณยอมรับ มันดีเสมอค่ะ มันอาจจะเจ็บปวดหน่อยตอนที่สถานการณ์นั้นมันเกิดขึ้น แต่เชื่อเถอะค่ะ ถ้าคุณผ่านจุดนั้นไปได้ คุณจะเป็นคนที่มีแรงผลักดัน คุณจะเป็นคนที่มีความแข็งแกร่ง และคุณจะเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 4 ทุกความเจ็บคือครู อย่ามองว่ามันเป็นศัตรูนะคะ เพราะบางครั้งคนที่ทำร้ายคุณ ก็กลับเป็นคนที่ผลักดันให้คุณเติบโตได้ บางครั้งคุณเจอคนที่เลวร้าย คนคนนั้นเขาอาจจะเป็นของขวัญที่ดีให้กับคุณ เพราะเขาได้มาสร้างบทเรียนอันล้ำค่าให้กับคุณนั่นเอง บางครั้งความล้มเหลว กลับเป็นเหตุผลให้คุณจริงจังกับชีวิตมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณจะมองให้ลึก ถ้าคุณจะมองให้ดี คุณจะรู้ว่าความเจ็บใจในวันนั้นทำให้คุณเป็นคนที่เข้มแข็งที่สุดในวันนี้ค่ะ ข้อที่ 5 ความเงียบคือเครื่องมือที่ทรงพลัง เวลาคุณมีความทุกข์ อย่าโวกเวกโวยวาย ไม่งั้นคุณจะยิ่งเครียดไปกันใหญ่ เพราะคุณไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ ดังนั้นให้คุณเงียบ เงียบเพื่ออะไร เงียบเพื่อที่คุณจะได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองได้ชัดขึ้น เงียบเพื่อไม่ให้พูดในเวลาที่ไม่ควรพูด ความเงียบจะทำให้คุณมองเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ หลังจากนั้นคุณจะพิจารณาอารมณ์ของคุณ และคุณจะเริ่มเกิดปัญญาจากความเงียบนั่นแหละค่ะ ข้อที่ 6 อย่าตัดสินชีวิตแค่จากบทหนึ่ง ในบทเรียนที่เจอในชีวิตสถานการณ์เดียว ไม่ได้แปลว่าคุณจะพังไปทั้งหมด คุณไม่ได้พังมาตั้งแต่เริ่มต้น และคุณก็จะไม่พังในอนาคต มันก็เป็นเพียงแค่บทเรียนหนึ่ง เป็นเพียงแค่เหตุการณ์เดียว ชีวิตคุณยังอีกตั้งไกล อย่าด่วนสรุปว่าทุกอย่างจบแล้ว เพียงเพราะวันนั้นคุณเจ็บปวด เพียงเพราะตอนนั้นคุณเกิดปัญหา หรือเพียงเพราะตอนนั้นคุณทำผิดพลาดเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ทุกปัญหาเป็นเพียงบทเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับหนังสือ มันก็เป็นแค่หนังสือหน้าเดียว มันยังมีอีกตั้งหลายหน้าที่เป็นบทเรียนใหม่ๆ เป็นเรื่องราวดีๆ และคุณก็คือคนที่มีสิทธิ์ที่จะเขียนบทต่อไป คุณก็เขียนให้มันดีกว่าเดิมสิคะ บทนั้นที่มันผิดพลาดแล้วก็ปล่อยมันไปค่ะ ข้อที่ 7 เปลี่ยนคำถามเท่ากับเปลี่ยนชีวิต เวลาเกิดปัญหา แทนที่คุณจะถามว่าทำไมชีวิตฉันแย่จัง ทำไมปัญหานี้เกิดกับฉัน ทำไมต้องเป็นฉันที่เกิดปัญหานี้อีกแล้ว คุณลองเปลี่ยนใหม่ค่ะ ว่าฉันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตจากตรงนี้ได้ยังไง ฉันจะทำยังไงให้ชีวิตฉันดีขึ้น ฉันจะทำยังไงให้ฉันออกจากปัญหานี้ได้ โดยที่กระทบกระเทือนผู้อื่นน้อยที่สุด คุณต้องถามคำถามให้เป็น การถามคำถามที่ดีจะเปิดประตูแห่งปัญญาให้กับคุณ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณถามคำถามผิด นั่นแปลว่าคำถามนั้นแหละที่มันจะกักขัง ตอกย้ำ และทำให้คุณเจ็บปวดซ้ำๆอยู่ที่เดิมแบบไม่รู้จบ ข้อที่ 8 อย่าหาทางลัด จงหาทางลุก คุณคะ เวลาที่คุณเจอปัญหา บางคนก็ยอมที่จะล้มอยู่แบบนั้น แล้วก็จมอยู่แบบนั้น ไม่พยายามที่จะพาตัวเองลุกออกมาจากตรงนั้นค่ะ ไม่มีใครหายทุกข์ได้ในวันเดียว ทุกอย่างมันต้องใช้เวลา แต่ทุกคนสามารถลุกออกได้วันละนิดวันละหน่อย คุณจงทำสิ่งเล็กๆ ทำอะไรก็ได้ที่จะทำให้ตัวคุณเองดีขึ้นในแต่ละวัน เพราะวันหนึ่งๆสิ่งเล็กๆนี่แหละ มันจะรวมกันกลายเป็นชีวิตใหม่ของคุณ ที่คุณจะภาคภูมิใจในอนาคต ข้อที่ 9 ความทุกข์ทำให้คุณเข้าใจคนมากขึ้น เมื่อคุณเคยเจ็บ คุณจะไม่อยากให้ใครเจ็บ เมื่อคุณเคยล้ม คุณจะไม่หัวเราะเวลาที่คุณเห็นคนอื่นล้ม ความทุกข์จะทำให้คุณอ่อนโยนขึ้น ลึกซึ้งขึ้น และคุณก็จะมีเมตตากับโลกมากขึ้น และนั่นแหละค่ะ มันคือรางวัลที่ล้ำค่า และมันคือความสุขที่คุณหาไม่ได้จากที่ไหน เพราะมันเป็นความสุขที่มันเกิดขึ้นภายในใจของคุณเองค่ะ ข้อที่ 10 ปล่อยในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ โฟกัสในสิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงได้เท่านั้น คุณรู้ไหมว่าคุณควบคุมวันนี้ไม่ให้อากาศไม่ร้อนไม่ได้ คุณบังคับท้องฟ้าว่าวันนี้ฝนอย่าตกนะ คุณทำไม่ได้ สิ่งที่คุณทำได้สมมติว่าวันนี้ฝนตกจริงๆแล้วล่ะก็ คุณก็ทำได้คือคุณกางร่ม คุณจะได้ไม่เปียกท่ามกลางสายฝน หรือไม่ก็ไม่ต้องออกจากบ้านเลยจะได้ไม่เปียกค่ะ ดังนั้นคุณควบคุมสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ แต่คุณควบคุมในสิ่งที่ตัวของคุณเองสามารถควบคุมได้ ควบคุมการตอบสนองของคุณ ควบคุมจิตใจของคุณที่มีต่อเหตุการณ์นั้นๆ ควบคุมอารมณ์ของคุณให้มันอยู่ในสถานการณ์นั้น ให้มันคงที่ ไม่หงุดหงิดเมื่อฝนตก ไม่อารมณ์เสียเมื่อแดดออก หรือไม่หงุดหงิดเวลาที่ใครสักคนทำอะไรที่คุณไม่พอใจ แยกให้ออก คุณจะได้ไม่เหนื่อยฟรีค่ะ ดังนั้นอย่าพยายามควบคุมสถานการณ์หรือผู้คนรอบข้าง ควบคุมจิตใจและอารมณ์ของคุณให้ได้ก็พอ ข้อ 11 ความสงบภายในใจสำคัญมากกว่าที่คุณจะอยากเอาชนะภายนอก บางครั้งการที่ไม่เอาคืน การที่คุณไม่ด่ากลับ การที่คุณไม่โวยวาย ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ ไม่ใช่เพราะคุณขี้แพ้ แต่เพราะคุณเลือกแล้วที่จะจบอย่างคนมีวุฒิภาวะค่ะ คุณจบแบบคนที่เป็นผู้ใหญ่ คุณไม่ใช่เด็กๆที่จะไปตะโกนด่ากลับโวยวาย เพราะคนที่ชนะความรู้สึกของตัวเองได้ คือคนที่มีชัยชนะอย่างแท้จริง ข้อที่ 12 ความทุกข์ไม่ได้มีอยู่ตลอด แต่ถ้าคุณยื้อมันไว้ นั่นแหละมันจะอยู่ไม่จางหาย บางคนไม่ได้ทุกข์เพราะมันเป็นเรื่องใหญ่ แต่ว่าทุกข์เพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วคุณก็ยึดติดมันไว้ คุณไม่ให้อภัย คุณไม่ปล่อยไป ทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าคุณยึดติด คุณจะยิ่งเครียด คุณจะยิ่งกังวล คุณจะยิ่งเหมือนมีถ่านร้อนๆที่มากำเอาไว้ในมือ ทิ้งมันไปซะเถอะค่ะ เพราะทุกครั้งที่คุณปล่อย คุณจะเบาขึ้น ทุกครั้งที่คุณให้อภัย คุณจะมีพื้นที่ใหม่ให้กับความสุขได้เข้ามาอย่างแท้จริง ข้อที่ 13 ปัญญาจะเกิดเมื่อใจของคุณนิ่งพอที่จะมองเห็นมันค่ะ ความรู้เยอะไม่ใช่ปัญญานะคะ แต่ความนิ่งพอที่จะไม่รีบตัดสิน และก็เริ่มเรียนรู้จากทุกสิ่ง นั่นต่างหากคือปัญญาที่แท้จริง เมื่อคุณนิ่งพอ คุณจะเห็นคำตอบที่มันซ่อนอยู่ภายใต้ความวุ่นวาย และเมื่อถึงตอนนั้น คุณจะขอบคุณตัวเองที่คุณไม่ล้มเลิก ที่คุณไม่ล้มเลิกกลางทาง คุณจะรู้สึกขอบคุณตัวเองอย่างที่สุดเลยล่ะค่ะ เห็นหรือยังล่ะคะว่าทั้ง 13 ข้อนี้มันทรงพลังมากๆ ครูเก๋ทบทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ว่ากฎทองของคนที่เปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นปัญญาทั้ง 13 ข้อมีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ยอมรับก่อน แล้วก็แก้ไขให้ได้ ไม่ใช่คุณปฏิเสธแล้วหนีปัญหา ข้อที่ 2 หยุดโทษคนอื่น ข้อที่ 3 สิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นดีเสมอ ข้อที่ 4 ทุกความเจ็บคือครูค่ะ ข้อที่ 5 ความเงียบเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง ข้อที่ 6 อย่าตัดสินชีวิตแค่บทเรียนบทเดียว ข้อ 7 เปลี่ยนคำถามเปลี่ยนชีวิต ข้อ 8 อย่าหาทางลัด จงหาทางลุก ข้อ 9 ความทุกข์ทำให้คุณเข้าใจคนมากขึ้น ข้อ 10 ปล่อยในสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ ข้อ 11 จงสงบจากภายใน ข้อ 12 ทุกข์ไม่ได้อยู่ตลอดถ้าคุณไม่ยื้อมันไว้ ข้อ 13 ปัญญาจะเกิดเมื่อคุณนิ่งพอค่ะ ชีวิตมันอาจจะไม่ได้ง่ายขึ้น แต่เชื่อเถอะค่ะว่าคุณจะแกร่งขึ้น และเมื่อคุณเริ่มมองความทุกข์ว่าเป็นครู แทนที่คุณจะมองว่ามันเป็นศัตรู ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อยอมแพ้ และคุณก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อจะรู้สึกแย่ๆ แต่คุณเกิดมาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงมัน คุณจะมีแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายๆคน ถ้าเกิดตัวคุณเองเอาชนะตัวเองได้ และแน่นอนค่ะ ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันไว้นะคะ ครูเก๋ลงคลิปเพื่อสร้างแรงบันดาลใจและให้ข้อคิดดีๆแบบนี้กับคุณในทุกวันค่ะ ถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคย วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ